Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพวกผม TC POK เช่นเดิมนะฮะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี ได้มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะนานแล้วนะครับเป็นเดือนไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ มาเล่าถึง หนึ่งสองห้า เอส หัวเถิกนะครับผมตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เดี๋ยวไปดูรถกันครับผมอืมไป นี่ฮะโอ้โหรถ จากสีน้ำเงิน ตอนนี้เป็นสีบอลดำครับผม ชุดสีเบิกใหม่ทั้งคันนะครับ ดูคร่าวๆนะ ก็มาทำใหม่ก็คือ มาทำ สีโครงใหม่นะครับสีโครง สีเครื่องนะครับ สีเครื่องก็ทำใหม่นะฮะ สีถัง นี่ถังนะสีถังเป็นเป็นเกล็ดน้ำเงินนะครับนี่ดูใกล้ๆเลย แล้วก็ชุดสีใหม่ สีอาร์มทำใหม่หมดครับผม สีอาร์มสีพักเท้านะครับ แล้วก็ ใส่ โช้ค วาย เอส นะแท้นะครับตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งคัน เปลี่ยนเบาะใหม่เป็น เอกนะครับทรงตลอ แล้วก็ตอนนี้ก็ ช่างกำลังทำ บังโซ่ให้ใหม่นะครับ ใส่บังโซ่ใหม่ ทุกอย่างนี้ฮะก็เป็นผลงานของช่างวันนะครับผม ช่างวันก็จัดให้ สวยครับผม นี่ดูรถ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน อ่า อะไรนะ พักเท้าตรงเครื่องนี้ฮะ แล้วก็ขาตั้ง ตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่เนาะคันเกียร์ เบรกเนาะเบรกฝั่งโน้น แล้วก็ ที่จะต้องอัพนะ ที่จะต้องอัพก็มีประมาณนี้ แล้วก็ เปลี่ยนชุดหน้านะครับผม เปลี่ยนชุดหน้าเป็น ดิส เปลี่ยนโช้คใหม่ เปลี่ยนดุมใหม่ เปลี่ยนล้อใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ ซี่ลวดใหม่ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ ต้องเปลี่ยนดุมใหม่ ล้อใหม่ แล้วก็ ยางใหม่ เราจะอนาคตเราจะใช้สีน้ำเงินนะผม เป็นโลสีน้ำเงินนะ แต่ดูก่อนว่าจะใช้โลของอะไร ใครมีใครแนะนำมา คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมว่าเราต้องอาจจะให้ใส่ล้อ ของยี่ห้ออะไรนะ แต่โมลาดหรือว่า <laughs> อะไรราคาเป็นหมื่นนี่ผมไม่ไหวนะ เออ สักพันสองพันเนี่ยได้อยู่ เนาะ ที่มองมองไว้ก็จะมี หลายหลายทรงอะทรง เอ อย่างงี้ทรง เอ ทรง คีนที่เป็นสล็อตสล็อตอะอืมลายเนาะ แต่ ผมมองว่า โยโกก็น่าสนแต่มันเข้มจัดเลย ผมไปดูของจริงมันมันเข้มหน่อย หรืออาจจะเอาก็ได้บรรทนเนาะ มีคอมดาวยังมีซูเปอร์เด็กน่าสน ก็ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนบังโคลนอ่า ตรง บังโคลนข้างหลังนะ ตัวข้างหลังนี่ เปลี่ยนชุด ชุดกุญแจใหม่ด้วยนะครับผมนี่ ต้องเปลี่ยนใหม่คือกุญแจใหม่ ยูบ็อกใหม่หมดฮะ แล้วก็นี่ก็ชุดกุญแจใหม่ ที่จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม เดือนใหม่ อาจจะไปใช้เดือนใหม่ดิจิตอลแบบของช่างวันนี่นี่นี่ไปดูกัน นี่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  ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือเปล่า น่าใช่ นี่ เรือนไมล์ของช่างวัน น่าสนนะ นี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอ้โหโคตรเจ๋งครับน้องๆ น่าสนนะ นี่นี่ อินโดของช่างวันนะ ของผมก็มีไฟเลี้ยวบังลมมาไฟเลี้ยวบังลม คันสีน้ำเงินผมอะ อ่าแม็กเหลืองอะนั่นแหละ อันผมของผมเนาะ นี่ฮะ ท่อท่อนี่ยังไงล่ะเฮงสุพรรณดูเอา <laughs> เออ มาดูรถวิบากของช่างวันนะผมนี่ เวฟร้อยเป็นไง เวฟร้อยยูบ็อกฮะ นี่แกทำเองหมดเลยนะ สนใจไหมฮะใครสนใจมาเลยครับผม นำรถมานะ เดี๋ยวมาคิดเงินหน้างานกันแล้วกัน <laughs> มันมันอยู่ที่ความยากของแต่ละคันนะครับไม่ใช่ว่าแบบทุกคันนี้เป๊ะกันหมดนะ อันนี้ก็ใช้เวลานานอยู่ในการทำเนาะ บางคนสเปคไม่เหมือนกันนะเอออาจจะเป็นแบบ ล้อใส่ไม่เหมือนกันหรือว่าส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ยสเปคไม่เหมือนกันลองมาคุยกันดูนะครับผมถ้าจะทำแบบ วิบากนะ ที่นี่ทำหมดนะ <coughs> ส่วนเครื่องนะครับผม เครื่องนี้ทำสเต็ปมาแล้วนะสเต็ปเอ่อสเต็ปเป็น เสียงดังเนาะ ห้าสิบเจ็ด ปินปินปิน ห้าเจ็ดโนชักครับผม ล่างเดิมนะ ห้าเจ็ดล่างเดิม เอาไปลองมาแล้วฮะ จี๊ดบอกเลย กล่องเดิมด้วยนะ รับแบกห้าแปดครับมาเลย <laughs> เออวาล์วเดิมด้วยบอกเลยท่อนบนเนี่ยไอหัวนี่วาล์วเดิมด้วย ห้าเจ็ด โนชักวาล์วเดิม ประมาณนั้นนะครับผม ก็อัพมาให้ดูวันนี้นะครับ เดี๋ยวใส่บังโซ่เสร็จเดี๋ยว ถ่ายดูอีกทีนะครับไปไป เสร็จแล้วครับผม นี่ บังโซ่ ใส่ตะกร้าหน้าใหม่ครับผมทุกคน เรียบร้อย สวยเลย นี่ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวอัปเกรดให้ดูเรื่อยๆนะฮะ อัพคลิปให้ดูเรื่อยๆเวลาแบบ เครื่องเข้าที่อะไรเดี๋ยวลอง เดี๋ยวมีให้น้องๆจับ จี พี เอส ให้ดูอะไรมานี้อืม เตรียมดูได้นะครับผมทุกคน บายช่างวันนะช่างวันขอสติกเกอร์ด้วยครับผม <laughs> ลืมสติกเกอร์ฮะ นี่ดูได้ฮะชัดๆนี่ ตะกร้าหน้าใหม่ด้วย ตลอครับ สวยเลยครับผม สวยทีเดียว เดี๋ยวให้ช่างวันติดสติกเกอร์เป็นสิริมงคลนะ <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าดูดีแล้วฮะ แต่ตอนแต่ชุดหน้าเราต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนเป็นดิส ปั๊มบน ปั๊มบนแล้วก็ พวกขาตั้งพวกอะไรต่างๆนี่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดฮะ จะได้ดูดี แล้วก็ล้อน้ำเงินล้อน้ำเงินก็น่าจะมา อืม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนนี้แบบใส่ล้อน้ำเงินแล้วอะไรวะนะชุดหน้าแล้วอะไรวะนะอัปเกรดให้ดูนะครับผม เดี๋ยวอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวช่างวันติดให้ครับ
ติดตรงไหนอ่ะ
หน้าผาก
มันติดเดี๋ยวแต่ตรงนี้นะ ตรงนี้ติดบ่ได้สติกเกอร์มันใหญ่ไป
ตรงไหนเดี๋ยว นี่ไง เรื่องไง เรื่องนู้น
อันนี้อันนี้มีสติกเกอร์นี้ที่ว่าซื้อแคมเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
ที่ตรงนี้
แต่สติกเกอร์แคมเดี๋ยวเขาติดเอง เดี๋ยวของช่างวันนี่ติดเลย
ต้องติดตรงนี้
ติดตรงตรงไหนก็ได้เถิบมานี่ก็ได้หรือว่าไง
อืมนี่ก็เลยครับว่าตรงนี้มันติดบ่ได้อยู่แล้ว
อืมมันน้อย
มันล้นเอ่อตรงนั้นนะ
ครับผม บายช่างวันนะผมนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวสติกเกอร์แคมค่อยไปใส่
อืมเหมือนกับสติกเกอร์แคมก็ติดตรงนี้ก็เลยนะสวยอยู่นะ
ครับ
ปั๊บ
โอเค ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ชอบ กดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stamp. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad, bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be.